บริเวณตรงนี้นะคะ เรียกว่าหมู่บ้านยายเหลาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนซอยกอไผ่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อในอดีตบอกว่าเคยเป็นพื้นที่สีแดงที่ประสบปัญหายาเสพติด แต่ปัจจุบันนี้ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้นำมาสู่การร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชนทำให้ชุมชนซอยกอไผ่แห่งนี้ ได้มีชีวิตใหม่ได้มีแนวทางของการก้าวไปสู่การห่างไกลยาเสพติด
น้ำพระทัย ไหลพรางพรมชโลมถิ่น
ข้าพเจ้าอยากขอความร่วมมือ อย่างจริงจังจากรัฐบาลและคนไทยทั้งชาติ นั่นคือการแก้ปัญหายาเสพติด ที่บ่อนทำลายสังคมไทยมาหลายสิบปีแล้ว และนับวันแต่จะรุนแรงขึ้น สมัยก่อน ชาวไทยภูเขาเคยปลูกฝิ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุตสาห์อาบเหงื่อต่างน้ำ ตั้งโครงการหลวงขึ้นมาแก้ไข ชวนชาวไทยภูเขาให้หันมาปลูกพืชเมืองหนาวแทน จนขณะนี้พวกเขาก็เลิกปลูกฝิ่นไปแล้ว
ธรณี
เป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงช่วยรัฐบาลดูแลคนไทยประเทศไทยด้วยยุทธศาสตร์พัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดินสร้างสังคมไทยเข้มแข็งห่างไกลยาเสพติด เป็นไปตามแนวพระราชดำริการพัฒนาสังคมชนบทไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ในการนำพลังประชาชนมาร่วมพัฒนาชาติไทยสร้างชุมชนพึ่งพาตนเองห่างไกลยาเสพติดด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่ภาครัฐเป็นผู้ให้การสนับสนุน
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมา
ก็วันนี้ที่มาวันนี้มาในนามของผู้บัญชาการบกสิ่งที่ อาจจะเป็นจุดจุดแข็งของที่นี่ก็คือในเรื่องของมีความคุ้นเคยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นหลักในการถวายความปลอดภัยในการเสด็จแปรพระราชฐานมาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ได้ทำงานโดยใกล้ชิดโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ในพื้นที่ตามแนวชายแดน เราได้นำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติมาโดยตลอด วันนี้กองทัพบกปีมีโครงการที่เราเข้าไปดูแลทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโครงการ ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็เข้าไปดูหลายโครงการในส่วนนี้นะครับแล้วรวมความถึงกองทัพภาคอื่นๆด้วย อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับทุกทุกกองทัพภาคเหมือนกันเพราะว่าทุกคนพยายามที่จะนำแนวพระดำริหรือว่าพระดำรัสของพระองค์นั้นไปสู่ประชาชนโดยรวมเราจะต้องช่วยกันสร้างอุดมการณ์ ให้กับคนในชาตินะไม่ใช่เฉพาะทหารอย่างเดียวผมคิดว่ามีความสำคัญต่อคนในชาติว่าวันนี้ทำอย่างไรเราจะมีความรักความสามัคคีแล้วก็อยู่ภายใต้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จหัวนั้นมาใช้ในในการ ดำเนินชีวิตอยู่ในวันนี้
เก้ายุทธศาสตร์ สิบเอ็ด ประเด็นปฏิรูป คือคำมั่นที่รัฐบาลประกาศเพื่อร่วมก้าวเดินกับประชาชนคนไทยเพื่อร่วมกันสนองพระราชดำริน้อมนำยุทธศาสตร์การพัฒนาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแนวทางสร้างสังคมชนบทไทยให้อบอุ่นสานต่อพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยการนำพลังความดีความสามัคคีที่จะร่วมกันเป็นพลังพัฒนาหมู่บ้านชุมชนอันเป็นหลักสำคัญที่จะพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมสร้างภาพลักษณ์ประเทศไทยและองค์ประกอบแห่งไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คืนความสุขให้กับคนในชาติใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ ใต้ร่มพระบารมีจะพาไปพบชุมชนเล็กๆกลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด และมีนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกแวะมาเยือนอย่างคึกคัก มีศูนย์รวมความบันเทิงที่พรั่งพร้อมไปทุกรูปแบบ จึงมีผู้คนหลากหลายอพยพมาขายแรงงานและแสวงโชค จึงสุ่มเสี่ยงกับปัญหายาเสพติดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากชุมชนเล็กๆแห่งนี้เขาสามารถนำพาคนในชุมชนห่างไกลยาเสพติดด้วยพระเมตตาและน้ำพระราชฤทัยผ่านกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างได้ผล
ปัญหาในอดีตนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คือในอดีตของชุมชนซอยกอไผ่เนี่ยนะครับเนื้อที่ในชุมชนกอไผ่มี เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ประชากร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนนะครับ สามพันสามร้อยเก้า คน
ค่ะ
นะครับส่วนหมู่บ้านยายเหลาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นประชากรแฝงเข้ามาตั้งรกรากอยู่ประมาณหกไร่ก็ได้กองทุนแม่นะครับเข้ามาร่วมบูรณาการในในชุมชนของเราทำให้พี่น้อง ในหมู่บ้านแม่เฉลานั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประชากรแฝงนะครับสวัสดีครับ นะครับก็สุ่มเสี่ยงกับยาเสพติดยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเขาก็ยัง สามัคคีกัน นะครับมีกลุ่มอาชีพนะครับบางคนก็ บางคนก็เลี้ยงไก่บ้าง <laughs> เก็บเก็บของเก่าขายบ้างก็ใช้ชีวิตวิถีชีวิตแบบชุมชนชุมชนแต่เราก็ไปมาหาสู่กับเบิดเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับเนี่ยมีหลายอาชีพครับหลายสาขาอ้าวคุณกองเนี่ย
จากมหา ราชินี
เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน
ครับผมครับผม
ใช่ไหม
ครับคือเนี่ยเราเป็นที่มาของในอดีตที่ว่าเป็นเคยเป็นพื้นที่สีแดง
อ่า
แต่ก็เป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็เข้ากับกองทุนแม่ของแผ่นดินช่วยกันขับเคลื่อนผม
ฉันก็พยายามอย่างนี้ที่จะเป็นสีขาวแต่ก็ขาวไม่ได้
เพราะประชากรแฝงมัน
เพราะประชากร
<laughs> เยอะ
คุณแม่ก็มาช่วยเราก็ยังเบาใจได้ช่วยตัวเองทุกอย่างช่วยให้ดีขึ้น อีกจนเป็นสีเหลืองได้ เหลืองเราก็พยายามให้เป็นสีเหลืองแต่ขาวสนิทก็คงไม่สนิทบอกตรงๆเลย
ครับผม
ดอกออกใบ นานเท่านา
ดังนั้นในทุกๆเดือนกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนซอยกอไผ่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจำเป็นต้องทบทวนการดำเนินการที่ผ่านมาเพื่อให้คนในชุมชนเกิดจิตสำนึกร่วมกันโดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและผู้ที่มีจิตอาสาแต่ละภาคส่วนจะมีการประชุมพูดคุยกันเพื่อสรุปผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินตลอดจนช่วยกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคร่วมกันไปจนถึงการรับรองครัวเรือนปลอดภัยเพื่อเพิ่มสมาชิกบุคคลครอบครัวให้ห่างไกลยาเสพติดให้มากที่สุด
เราจะร่วมอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมานะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับต่อจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีการฝึกสอนอาชีพน้ำยาล้างจานเป็นโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน
และทุกกิจกรรมในกองทุนแม่ของแผ่นดินยังได้ส่งเสริมให้คนในชุมชนได้เรียนรู้การฝึกอาชีพพื้นฐานเช่นฝึกทำน้ำยาล้างจานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสร้างกลุ่มอาชีพน้ำยาล้างจานจำหน่ายเป็นรายได้กลับคืนสู่ชุมชนไปจนถึงโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษอันเป็นแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดินบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงสร้างรายได้และเพิ่มความสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลขายจำหน่ายภายในชุมชนตามวิถีแห่งไทย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผ่านมาทางกองทุนแม่ของแผ่นดินจึงได้โอบอุ้มชีวิตผู้เคยพลาดพลั้งเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้หลุดพ้นจากความท้อแท้สิ้นหวังและมองเห็นหนทางแสงสว่างที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคง
ขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เครื่องมือ หากินกับผมให้ให้รถรถพ่วงข้างผมมา ใช้ประกอบอาชีพ
หนูหนูติดยาเสพติดมาได้ห้าปี แล้วหนูต้องการว่าที่จะเลิกมีวันหนึ่งหนูได้ยินเสียงเสียงตามสายจากประธาน ชุมชนก็ให้เขาพามาที่นี่เพื่อมาคุยกับประธานว่าหนูต้องการจะเลิกยาเสพติด
ตรงนี้เนี่ยจะทำให้หนูมีความมั่นใจออกไปใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ก็ ไปไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะปลูกผักสวนครัว ทำกระเป๋า สารพัดทุกอย่างค่ะ
มีอาชีพแล้วเนาะ
ค่ะ
หนูขอบคุณค่ะที่พระองค์ได้ช่วยเหลือหนูแล้วก็ให้โอกาสให้กับอภัยกับหนู เราได้นึกถึงพวกหนูมาตลอดที่ว่าให้หนูได้ลดละเลิกยาเสพติดแล้วหนูสาบานว่า หนูจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไปแล้วจะช่วยเหลือทุกคนที่ติดยาเสพติดอีกด้วยค่ะ ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
วันนี้นะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับชุมชนซอยกอไผ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแห่งนี้มิเพียงเป็นศูนย์รวมพลังเพื่อนำพาไปสู่การควบคุมและยับยั้งห่างไกลยาเสพติดให้กับคนในชุมชนเท่านั้นนะคะแต่พระองค์ยังได้พระราชทานชีวิตใหม่ให้กับน้องวันและน้องแอนและอีกหลายๆคนในชุมชนได้หันกลับมาตั้งต้นชีวิตใหม่เพื่อห่างไกลยาเสพติดและเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนอีกหลายคนในจังหวัดค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะช่วงนี้ดิฉันปฏิมากรใจอ่อน
ดิฉันปริชาติ ไตรกวีพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ